คลิปนี้จะมาถามการฝึกงานกับพี่แพรวากันว่า ฝึกงานเหนื่อยไหมและต้องเตรียมความพร้อมอะไรในการไปขึ้นฝึกบ้าง และที่สำคัญสำหรับใครที่อยากรู้ว่าฝึกงานในโรงพยาบาลน่ากลัวไหม วันนี้ไปฟังคำตอบกันเลยค่ะ
ไม่นะคะ
เป็นคนกลัวผีไหม
กลัว
จริงเหรอ
<laughs> กลัวกลัวกลัว
เออเออ
อยู่ในหอก็กลัว
เออ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวชลิดาพิมพสาร เป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 4 รุ่นที่ 12 ค่ะ
ก็น้องชื่อเล่นชื่อ
ชื่อแพรวาค่ะ
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นปีที่4ใช่ไหมคะก็ช่วงนี้ฝึกงานอยู่ไหมอ่ะ
ค่ะ ช่วงนี้ไม่ได้ฝึกงานแล้วค่ะ ช่วงนี้เป็นการเรียนทำวิจัย
อันนี้คืออยู่เทอม2แล้วใช่ปะ
ใช่ค่ะ
แล้วเทอม1ก็คือฝึกงาน
ใช่ค่ะ
อย่างเทอม1ฝึกอยู่วอร์ดอะไรบ้าง
เทอมหนึ่งเป็นการฝึกชุมชนค่ะ ลงชุมชน ลงไปสำรวจชุมชนตามหมู่บ้านต่างๆ ชุมชนต่างๆ
อย่างปีเราเริ่มฝึกปี2ปี2ถึงปี4ฝึกอะไรบ้าง
ตอนปี2เนี่ยจะฝึกเป็นการพยาบาลผู้ใหญ่และผู้สูงอายุค่ะ
อืม
แล้วก็ปี3ก็จะเป็นการฝึกการพยาบาลเด็ก การพยาบาลจิตเวช แล้วก็เป็นการพยาบาลสู
อืม
ค่ะ แล้วก็ปี4ก็จะเป็นฝึกลงชุมชน
อืม
แล้วก็รักษาโรคเบื้องต้น แล้วก็เป็นการฝึกบริหารการพยาบาล แล้วก็ประสบการณ์วิชาชีพค่ะ
อย่างน้องแพรวาไปฝึกอย่างฝึกไกลที่ไกลที่สุดของน้องแพรวาคือที่ไหน
เป็นที่ขอนแก่นค่ะ
วอร์ดที่เราชอบที่สุดคือวอร์ดอะไร
ชอบห้องคลอดค่ะ เพราะว่ามันดูเป็นอะไรที่ตรงไปตรงมา แล้วก็เฉพาะทาง
อืม อย่างตอนที่เราไปฝึกงานที่โรงพยาบาลช่วงแรกๆอะไรเงี้ยเรามีการเตรียมตัวยังไงบ้าง
ไปฝึกงานที่โรงพยาบาลช่วงแรกๆเหรอคะ
ตอนนั้นไปฝึกที่ไหน
ฝึกปี2เนี่ยฝึกที่โรงพยาบาลสงฆ์ค่ะ แล้วก็มงกุฎวัฒนะต้องรู้เรื่องการบริหารยาบริหารยังไง
อืม
การดูแลคนไข้แบบองค์รวมต้องดูแลอะไรบ้างแต่ละวัน
เหนื่อยไหมมีขึ้นเวรดึกเหมือนพยาบาลจริงๆเลยไหมอะไรเงี้ย
ช่วงปี2นี่ขึ้นเวรเช้าเดียวค่ะ ไม่มีเช้าไม่มีบ่ายไม่มีเช้าบ่ายดึก
อืม ที่ฝึกงานพยาบาลอ่ะเขามีกฎระเบียบอะไรไหมเรื่องแบบ
กฎระเบียบนะคะก็คือผมต้องเป็นสีดำย้อมสีผมไม่ได้
อืม
แต่งหน้าไม่เข้มเกินไป แล้วก็เครื่องประดับห้ามใส่ค่ะ
อ๋อห้ามใส่เลย
พวกแหวนตุ้มหูสร้อยห้ามใส่
อืม
ใช่
และอย่างนาฬิกาก็คือใส่ได้
นาฬิกาใส่ได้ค่ะ แต่ต้องเป็นแบบเข็ม
เท่านั้น
ใช่
อ่าแสดงว่าคืออย่างถ้าเป็นนาฬิกาดิจิตอลไม่ได้ทำไมอ่ะ
ดิจิตอลไม่ได้ เพราะว่าเราจะต้องดูเข็มเวลาที่เราจะปรับหยดน้ำเกลือ มันจะต้องดูตามวินาที
มัน อ๋อ คือเราจะต้องให้มันติ๋ง
ใช่ใช่ใช่
ตรงวินาทีอะไรอย่างเงี้ยหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
รู้สึกว่าพอเข้ามาเรียนตอนปีหนึ่งกับตัวเองตอนปีสี่รู้สึกว่าแตกต่างกันยังไง
แตกต่างกันตรงที่ความรู้ความคล่องในการดูแลคนไข้
อืม
ความคล่องก็คือ ตอนทำหัตถการตอนที่เรามาฝึกปี2แรกๆเนี่ยเรายังไม่มีความกล้าที่จะทำ
อืม
ใช่แต่คือความกล้าในที่นี้คือแค่จับเข็มก็คือมือก็สั่นแล้ว
อืม
บางคนสั่นแบบนี้ <laughs> แต่พอมาเป็นปี4ด้วยความที่ว่าเราผ่านปี2ปี3มาแล้วเรามาอยู่ปี4แล้วเรามีความมั่นใจมากขึ้นว่า
อืม
ตรงนี้ฉันทำได้หัตถการนี้ฉันทำได้
อืม
บางคนก็จะแบบกล้าขอพี่เลยว่าพี่คะหนูขอทำหัตถการนี้นะคะหนูเคยทำแล้วหนูทำได้พี่เขาก็จะเกิดความไว้วางใจเราว่าอ๋อน้องมั่นใจว่าน้องทำได้เขาก็จะให้เราทำเลย
อืม ก็คือหลักๆก็จะมีฉีดยาเจาะเลือดเปิดเส้น
ใช่ใช่
อะไรประมาณนี้ใช่ไหมอืมเออก็พอน้องไปเจอคนไข้
ใช่ค่ะ
แล้วคือทีเนี้ย เออคือเราไม่ได้ไปดูแลที่เป็นญาติของเราเองอะไรเงี้ยต้องไปดูแลคนอื่นเออมันรู้สึกยังไงอะไรเงี้ย
ค่ะ อันนี้เราจะโดนอาจารย์สอนมาเสมอว่าให้เราคิดว่าคนไข้คือญาติของเรา
อืม
หรือคนไข้คือตัวของเราเขานอนอยู่ตรงนั้นแล้วถ้าเป็นเราไปนอนอยู่ตรงนั้นเราจะอยากต้องการการดูแลแบบไหนื
อ
ค่ะ
มอืม
เราก็ให้การพยาบาลเขาเหมือนที่เราต้องการ
อืมกิน KFC ในโรงพยาบาลอะไรเงี้ยคือมันแปลว่าอะไร
อันนี้มันเป็นเหมือนความเชื่อ
อืม
ว่าถ้าสั่ง KFC มาแล้วคนไข้จะมาเยอะ
อืม
ซึ่งอันนี้ก็ไม่รู้จริงหรือไม่จริงแต่ว่าส่วนตัวก็ยังไม่เคยทำ
เออ <laughs> ก็ยังไม่กล้าทำ
<laughs> ยังไม่กล้าทำ
เออโอเคแล้วอย่างแบบพี่อยากรู้ว่า <laughs> พี่แจ็คคะ <laughs> คืออย่างเราเคยเข้าเวรดึกอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะเคยค่ะ
เออแบบเจอผีปะ
ไม่นะคะ
เป็นคนกลัวผีไหม
กลัว
จริงเหรอ <laughs> เออเออ
<laughs> กลัวกลัวกลัวอยู่ในหอก็กลัว
เออ
<laughs> แต่ว่าเข้าเวรดึกมันก็บรรยากาศมันก็จะค่อนข้างที่จะเงียบ
อืม
สงบ
<laughs> สงบใช้คำว่าสงบ
<laughs> เงียบสงบมืด
เออ
เนาะด้วยความที่มันเป็นบรรยากาศในโรงพยาบาลด้วย
เออ
มันก็จะน่ากลัวอยู่ค่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นคำถามที่มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากๆก็คือการที่จะเรียนพยาบาลจะมีการรับมือยังไงบ้าง
เรียนพยาบาลสำหรับหนูหนูคิดว่ามันต้องรับมือกับความกดดัน
อืม
เพราะว่าการเป็นพยาบาลเราทำงานอยู่บน มันคือความเสี่ยง
อืม
มันคือความเสี่ยงเพราะว่าคนไข้ก็คือมีทั้งอาการหนักและอาการที่ไม่หนัก
อืม
คือทำงานอยู่บนชีวิตของคนนะคะ
อืม
แล้วก็มันค่อนข้างที่จะเสี่ยงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับแรงกดดันให้ไหว ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะที่อยากจะเรียนคณะพยาบาลนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าตัวเองมีความ ตั้งใจหรือว่ามีความรักที่จะดูแลคนอื่น มีจิตใจที่เมตตานะคะ ก็อยากเชิญชวนให้มาเป็นพยาบาลด้วยกันนะคะ
และนี่นะคะก็เป็นการรีวิวการเรียนคณะพยาบาลชั้นปีที่ 4 จากน้องแพรวานะคะ ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นก็สามารถสมัครกันเข้ามาได้เลยนะคะ และการสมัครของที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นจะสมัครแล้วก็รายงานตัวออนไลน์ทุกขั้นตอนเลยค่ะ และน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยากรู้ข้อมูลดีๆจากรุ่นพี่แบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องของมหาวิทยาลัยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ